ย้ายบัญชี TikTok จากมือถือเครื่องเก่าไปมือถือเครื่องใหม่จำอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว ย้ายได้ทั้งหมดเลย ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่อยากจะย้ายบัญชี TikTok แต่เราไม่รู้เลยว่า username อะไร password อะไร หรือว่าต้องใส่อะไรเพิ่มเติม และถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากย้าย แต่อยากรู้ว่าบัญชีของเรามี username อะไร password อะไร หรือเราต้องผูกอะไร หรือเราต้องเตรียมการอะไรไว้ก่อน ที่มือถือเราจะมีปัญหา เราก็สามารถดูในคลิปนี้ไปพร้อมๆ กับเพื่อนๆท่านที่ต้องการจะย้าย TikTok จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ได้เลย เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการโอนย้าย TikTok จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่กันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการโอนย้ายบัญชี TikTok จากมือถือเครื่องเก่าไปมือถือเครื่องใหม่กันครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ทั้งสองเครื่องเลยก็ได้เช่นกัน อันนี้คือมือถือเครื่องเดิมที่เราใช้งานบัญชี TikTok อยู่นะครับและอันนี้จะเป็นมือถือเครื่องใหม่ที่เราต้องการจะเอาบัญชี TikTok เครื่องนี้เอามาใส่เครื่องนี้ ขั้นตอนแรกเราจะต้องไปที่มือถือเครื่องเก่าของเราก่อนครับ ไปเครื่องที่มีบัญชี TikTok ของเรา ไปที่ TikTok แล้วไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่โปรไฟล์ ไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบน ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่บัญชีตัวบนสุดเลยครับ ไปที่ข้อมูลบัญชี ให้ท่านผู้ชมมาจดตรงนี้ครับ เบอร์โทรกับอีเมล ถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีเบอร์โทรยังไม่มีอีเมล ให้ท่านผู้ชมไปสมัครอีเมล และเอาเบอร์โทรมาใส่ตรงนี้เรียบร้อยครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่สามารถย้ายบัญชีนี้ไปที่เครื่องใหม่ได้ กรอกเพิ่มเติมให้เรียบร้อยซะก่อน และอีกหนึ่งตัวสำคัญก็คือ ถ้ามันมีเครื่องหมายตกใจสีแดงๆอยู่ ตรงเนี้ยแสดงว่าเมลตัวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน หรือมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงที่เบอร์โทร ก็แสดงว่าเบอร์โทรตัวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน ดังนั้นวิธีกดไปที่สีแดงตัวนั้นเลยครับ แล้วระบบจะส่งรหัส หก หลักหรือรหัส โอ ที พี ไปที่อีเมลหรือว่าเบอร์โทรนั้นๆครับ เพื่อเป็นการยืนยัน ไอ้เจ้าตัวเครื่องหมายตกใจนั้นก็จะหายไป ดังนั้นถ้าของใครไม่มีเครื่องหมายตกใจ ก็จดไปได้เลย เบอร์โทรอีเมล เมื่อจดตรงนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้กดย้อนกลับไปครับ ให้เราไปที่รหัสผ่าน ตรงนี้เขาจะส่งรหัส หก หลักหรือรหัส โอ ที พี มาที่เบอร์โทรเครื่องนี้ของเราครับ ที่ครูหนึ่งให้พวกเราไปจดนี่แหละ ซึ่งเบอร์โทรนี้ครูหนึ่งเอาใส่ไว้ในเครื่องใหม่แล้ว ดังนั้นครูหนึ่งก็จะไปที่ข้อความ อ่า นี่ครับ ไปที่ข้อความ จะมีข้อความจากทาง TikTok นะครับ เราก็กดเข้าไป ตัวนี้จะเป็นรหัสยืนยัน เนี่ยครับ เหมือนกับที่ครูหนึ่งบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ถ้ามีการเปลี่ยนเมล เปลี่ยนเบอร์โทร เขาจะส่งรหัสอย่างนี้มาให้เรา เราก็รหัสตัวนี้ครับ มากรอกใส่ตรงนี้ เมื่อกรอกใส่เสร็จ เขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยครับ รหัสผ่านใหม่นั้นก็จะมีรายละเอียดตามนี้ในที่นี้เราก็ตั้งลงไปเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเราตั้งรหัสผ่านตรงตามที่เขากำหนดนะครับ มันก็จะมีติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับ ทั้งสามหัวข้อ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดถัดไป หลังจากนี้เราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ หลังจากที่เราได้อีเมล เบอร์โทร และรหัสผ่านในแอป TikTok ในมือถือเครื่องเก่าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะมาเริ่มดำเนินการทำที่มือถือเครื่องใหม่แล้วครับ อ่ะ กดตรงนี้ออกไปก่อน แล้วให้ท่านผู้ชมเอาอีเมลที่อยู่ใน TikTok ตัวนี้ครับ มากรอกใส่ที่แอป Gmail ในมือถือเครื่องใหม่ได้เลยครับ ให้เราไปที่ Google แล้วมันจะมีแอป Gmail แบบนี้ในมือถือ Android แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแอป Gmail ตัวนี้ หรือใช้มือถือ iPhone ก็ไปทำการติดตั้งแอป Gmail ตัวนี้มาให้เรียบร้อยซะก่อน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเข้าไปครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในมือถือของท่านผู้ชมแต่ละเครื่องเนี่ยเวลาไปซื้อมาเนี่ยมันจะมี Gmail ถ้าเกิดว่าร้านเขาสมัครให้มันก็จะมีเมลตรงนี้มาให้เลย หรือถ้าท่านผู้ชมมีเมลเก่าอยู่ มันก็อยู่ตรงนี้ ดังนั้นท่านผู้ชมก็มากดดูก่อนครับว่าเมลตัวเนี้ยมันตรงกับที่เราจดมาใน TikTok หรือเปล่า แตะไปตรงนี้ แล้วก็มาดูครับตรงนี้ ดูชื่อนามสกุล at gmail เนี่ยตรงกันไหม ถ้าไม่ตรง ท่านผู้ชมก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ ถ้าตรงก็คือใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงให้มากดตรงนี้ครับ เพิ่มบัญชีอื่น แล้วเลือก Google แล้วเอาอีเมลที่เราจดมาจากเครื่องนี้ครับ มากรอกใส่ที่เราจดมาจากในแอป TikTok ที่คุณหนึ่งให้จดเมื่อสักครู่นี้ครับ แตะลงไปครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลย เมื่อพิมพ์ชื่ออีเมลเสร็จกดถัดไป ให้เรากรอกใส่รหัสผ่านอีเมลใน TikTok ตัวนี้ของเราครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จกดถัดไป และถ้า Gmail ตัวนี้เปิดการยืนยัน สอง ชั้นไว้ เราก็ไปทำการยืนยันซะ ดูตรงนี้ครับว่ามันไปอยู่ในเครื่องไหน นี่ iPhone นะครับ ดังนั้นคุณหนึ่งก็จะไปที่ iPhone นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ยืนยันว่าเป็นคุณ แตะเข้าไปครับ เลือกใช่ฉันเอง แล้วมาที่มือถือจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราเลื่อนขึ้นไป เลือกตกลง กดฉันยอมรับ ถ้าเด้งออกมาในหน้านี้แล้ว ให้เรามาสังเกตมุมขวาครับ แตะเข้าไป แล้วเลือกเมลที่ตรงกับในนี้ สังเกตจากรูปโปรไฟล์นะครับ ก็คือตรงตรงนี้แล้ว หลังจากนี้กดปุ่มโฮมพักไปก่อนครับ กดพักไปเลย แล้วให้เราไปทำการติดตั้งแอป TikTok ลงบนเครื่องนี้ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด แล้วไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่โปรไฟล์ ไปที่มีบัญชีอยู่แล้วใช่หรือไม่ กดเข้าสู่ระบบ แล้วไปที่ใช้โทรศัพท์ อีเมล ชื่อผู้ใช้ตัวบนสุดเลยครับ ตรงนี้ให้เราเอาเบอร์โทรศัพท์ที่เราจดมาจากเครื่องนี้ครับ มากรอกใส่ หรือจะเลือกเป็นอีเมล หรือชื่อผู้ใช้งานก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมเลยนะครับในที่นี้คุณหนึ่งจะใช้เบอร์โทรศัพท์ ก็แตะไปที่เบอร์โทรศัพท์ กดใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ตัวนี้ ถ้าเราไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์ เราจะใช้เป็นชื่อผู้ใช้งานหรืออีเมลก็ได้นะครับ เพียงแค่เรากดเลือกมาที่ตัวนี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ รหัสผ่านที่คุณหนึ่งให้พวกเราไปทำการเปลี่ยนแล้วก็ทำการจดออกมานั่นแหละครับ ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้ก็เป็นชื่อ Gmail ของเรา หรือเป็นชื่อที่เราใช้ใน TikTok ก็ได้ครับ ที่มันข้างหลังแอดอะครับ ชื่อเป็นทางการตรงนี้นะครับในที่นี้คุณหนึ่งจะใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ ก็กดเลือกที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วกดส่งรหัส แล้วรอสักพักหนึ่งเขาจะส่งรหัสไปที่ข้อความในซิมการ์ดเบอร์นี้ของเราครับ อ่าเมื่อส่งมาปุ๊บ ในมือถือรุ่นใหม่ๆมันจะกรอกให้เราเองเลยนะครับ ก็จะเข้าไปเลย แล้วหลังจากนี้มันก็จะมีรหัสอีกชั้นหนึ่งเนื่องจากคุณหนึ่งตั้งรหัสสองชั้นไว้ เราก็มาสังเกตตรงนี้เขาบอกว่าส่งรหัสไปที่ Gmail ของเราตัวนี้ เราก็กดย้อนกลับไปที่แอป Gmail ครับ อ่าไปที่แอป Gmail แตะเข้าไปที่ TikTok นี้นะครับ แล้วก็รหัสตัวนี้ครับไปกรอกใส่ได้เลย หกสองเก้าสี่สี่เจ็ด รหัสแต่ละครั้งจะมาไม่เหมือนกันนะครับ แตะไปครับ หก สอง เก้า สี่ สี่ เจ็ด แล้วกดถัดไป กดอนุญาต กดอนุญาต และให้เราไปที่แถบด้านล่างครับ เช็คดูครับว่าบัญชีของเราเข้ามาแล้วหรือยัง กดไปที่โปรไฟล์ มาแล้ว นี่คือบัญชีของคุณหนึ่งเองนะครับ ลองเทียบดูก็ได้ครับ กดไปที่โปรไฟล์ เห็นไหมครับว่าเหมือนกันทั้งสองเครื่องเลย แค่นี้เอง ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการจะออกจากระบบจากเครื่องนี้ก็ไม่ยากครับ เราก็กดขีดสามขีด ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว อันนี้เครื่องเก่าเราเราต้องการเอาออกนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ จะมีคำว่าออกจากระบบเห็นไหมครับ เราก็กด แล้วก็กดยืนยันครับ ออกจากระบบ ถ้าเครื่องนี้เราต้องการจะให้คนอื่นไปใช้หรือเอาไปขายต่อ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ ไม่ใช่ตอนนี้ กดยืนยันครับ ออกจากระบบ เรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่นี้เอง เราก็ย้ายบัญชี TikTok มาอยู่เครื่องนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดลบแอปออกไปได้เลย ซึ่งวิธีการลบแอปให้มันหมดเกลี้ยงนะครับ วิธีให้ทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวครูหนึ่งเพิ่มเติมให้ เพราะว่าบางทีบางท่านอาจจะเคลียร์เครื่องนี้ออกไปเลยนะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่า ถ้าเราอยากให้เคลียร์นะครับ แล้วไปที่แอปพลิเคชัน ไปที่แอป ไปที่ TikTok ไปที่เก็บครับ หาคำว่าที่เก็บให้ได้ หรือพื้นที่เก็บข้อมูลและ cache ให้เรากดล้าง cache ให้มันเป็นศูนย์ก่อน แล้วกดล้างข้อมูล กดยืนยันครับ ลบ แล้วกดย้อนกลับไปหนึ่งที แล้วเลือกถอนการติดตั้ง กดตกลงครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือวิธีลบที่ถูกต้องก็คือไม่ให้มันมีข้อมูลของเราเนี่ยหลงเหลืออยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งแอป TikTok อีกทีหนึ่ง ก็จะเข้าไม่ได้แล้ว เพราะมันต้องมีการยืนยันตามขั้นตามตอนอย่างที่ครูหนึ่งพาพวกเราย้ายมาเครื่องนี้ครับ เพียงแค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ
ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และครูหนึ่งยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้พวกเราไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปัน นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ของครูหนึ่งเอง แอดกันไว้ได้เลยนะครับ พวกเราจะได้ไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันอีกหนึ่งช่องทาง ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ